เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผมครับ demonXD ด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ช่วงรายการเอาไปแค่ตัวเดียวจะได้กี่ wave ในของ All Star Tower Defense กันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้าตัวนี้มาครับเจ้าตัว6ดาว ไม่รู้ครับชื่ออะไรครับ แต่ก็หยิบมาครับ ธาตุไฟครับ ใส่ buff ดวงอาทิตย์มาครับ ส่วนตัวอื่นก็ลืมใส่ buff มาครับตอนที่ลงอินไม่ได้ดูครับ ลองดูครับผมเอาแค่ตัวนี้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวที่โจมตีได้ ดูดิมันจะรอดหรือไม่จะได้กี่เวฟด้วย ก่อนอื่นก็วางโซมาก่อนเลยดีกว่า โซมายอดนักปัง นักปรุงครับไม่ใช่นักปัง โซมายอดนักปรุงอ๋อลืมไปผิดเอฟเฟกต์ อ๋อ ถ้าได้ก็แค่ฟันด้วยความเร็วครับ อัพ900ก็ คงน่าจะไหวอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดก็ มันก็อยู่เรื่องเดียวกันกับ ดาบพิฆาตมารอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่ดูอนิเมะเรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนี่ไม่ดีครับเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับ ว่าตัวละครนี้คือตัวละครอะไรครับ เพราะผมยังไม่ได้ดูข้อมูลมาครับ ตอนที่หยิบมานี่ก็ไม่รู้ครับว่าคือตัวอะไร เดี๋ยวพูดไว้ให้ท้ายคลิปครับ หรือไม่ก็ในคอมเมนต์เผื่อผมลืม โอเคถ้างั้นก็ฟาร์มตัง เอาบูมาใส่ไปก่อนฮะ ปั้นครับขอนั่งฟาร์มตังก่อนฮะ ได้สัก 10,000แล้วเปิดเดี๋ยวขอตัดตอนที่มีตัง 10,000 ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางจากตัวนี้ไป2ตัว ซึ่งตอนนี้ก็มีตังอยู่ 350,000แล้วครับ แต่ก็ใช้เวลานานใช้เล่นฮะ วางขนาดนี้เลย โอ้ยังขาดอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็เวลที่16แล้วครับ ผมก็ทำการวางโซมะไว้ตั้งแต่เวล15ครับ จนตอนนี้เลือดเป้าก็มี 5,000 กว่าแล้ว เติมตั้งแต่เวล15ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ แต่ผมอัพจนคงน่าตอนนี้คงน่าจะตันแล้วแหละนะ เพราะนั้นย้ายใหม่ก่อน กดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ เอาตัวแอร์มาด้วยนะ กล่าวไงได้รอบนี้ไม่ได้เอาตัวแอร์ตัวที่ตีตัวแอร์แล้วมานี่วัว นี่นะกวางโซมาไว้ ดีนะวางโซมาไว้ ไม่งั้นเลือดป้อมหายหมดแล้วมั้งนะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คงน่าโจมตีตัวแอร์ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันเป็นตัวภาคพื้นดินยกเว้นมาดารานะ โอเค
นี่ ลงไว้บอกใช่ หนู
คนกี้ยังถูก
ใครพ่น
โอ
ไปแล้วบิดรถ
้ จะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
ไปนอนลูก
จุดเดียวกันอยู่อย่างพี่ว่าใช่ไหมลูก
แป๊บนึงครับแม่ โอ้ มอนเหลือแค่36ไม่น่าเป็นไรนะ เพราะ ไอ้นี่ป้อมมีได้เป็นพันเลย แต่มอนได้เป็นพันใช้เล่นก็แหละ ตอนนี้คงน่าจะ ถึงที่เว็บ40แล้วมั้งหรือไม่น่าไม่ถึงมั้ง โอกาสไม่น่าถึงก็สูงอยู่ โอ้ unit ตันหมดแล้ว วาง unit เพิ่มไม่ได้ โอ้ไม่ดิอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีกว่าวะ เอาท่านี้น่าดีสุดแล้วมั้ง คงไม่น่ามีอะไรมั้ง แค่คลิปไม่เฉย แต่สุดท้ายคงน่าตันที่เว็บอะไรไม่รู้หรอก
อีอาอาอู
ลำแสงหัวล้าน ลำแสงคนหัวล้านครับ ลำแสงหัวล้าน <laughs> ลำแสงของพิกโกโล เดี๋ยวลองไปดูอีกรอบแล้วกันครับว่า ไม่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 โอ้ ครับสุดท้ายตันที่ เว็บที่ 46 ครับ ครับสภาพผมน่าจะเห็นแล้วนะครับ ตัวแอร์เลือดหมื่นกว่า แล้วเพื่อนผมก็เอาแค่ตัวนี้มาครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ